ลงทุนแมนพอดแคสต์ ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง พอดแคสต์ที่จะนำหลากเรื่องหลายประเด็นมาพูดคุยกันสบายๆ ในสไตล์ลงทุนแมน สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit หุ้นดังต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก GameStop แปด เด้งใน แปด วันจากพลังรายย่อยใน Reddit อ่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้น่าจะเก้าเด้งแล้วนะ
กับเก้าเด้งแล้วเหรอ นี่มันหุ้นอะไรเนี่ย GameStop ทำอะไรคะ
ทำค้าปลีก ขายพวกเอ่อเครื่องคอนโซลเกมแผ่นเกมอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
ร้านขายเกมธรรมดาธรรมดานะ
ร้านขายเกมเนี่ยแหละ
ใช่
เกมแบบ traditional ด้วยนะ ถูกปะคือหลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าสมัยนี้เขามีแต่เล่นเกมออนไลน์
ใช่คอนโซล
ร้านแบบนี้มันยังอยู่ได้ด้วยใช่ไหม
เออซึ่งจริงๆมันมีคอนโซลที่ต้องใช้แผ่นเกม แต่แปลว่าคอนโซลตตอนเนี้ยมันก็สามารถโหลดมาจากออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องไปหน้าร้านเพื่อซื้อแผ่นเกม
อ่าใช่ ใช่ใช่ แต่เขาเป็นร้านขายแผ่นเกมจริงๆ ที่ใหญ่มากในอดีต
ใช่ ใช่ซึ่งตลาดตอนเนี้ยก็จะ turn เป็นว่าเป็นแลกเปลี่ยนแผ่นเกมกันเป็นมือสอง
อ่า
เออเขาบอกว่ายังมีตลาดนี้อยู่เป็นเป็นแลกคือเล่นแล้วเบื่อ แล้วก็เลยไปเปลี่ยนเป็น
อ่าอ่า
เกมอื่น แล้วก็คนอื่นก็มาซื้อมือสองไป
อ่า อ๋อโอเค
อ่าแต่โดยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเทรนด์ของร้านเกมเหล่านี้มันตกลง
ใช่
อืม
เพราะมันแบบมี device ใหม่ก็ไม่ต้องใช้แผ่นดาวน์โหลดได้อย่างที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ใช่
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าใครๆก็คิดใครๆก็เห็นนะเหมือนแบบเออมันก็คงจะเป็นธุรกิจที่ไม่ดีแหละ
อ่า
ขา short ก็แช่งกันทุกวันใช่ไหมมันก็หุ้นในอเมริกามัน
อ่า
short ได้เอออธิบายก่อนเผื่อคนไม่เข้าใจว่าไอ้การ short
ครับ เมืองเมืองไทยก็ short ได้นะ
อ่า
เอ่อการ short ก็คือการยืมหุ้นมาแล้วก็ขาย
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าปิด short ก็คือเราซื้อคืน
อืม ค่ะ
เราซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่าขายก็คือกำไร
อ่า
เออถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดราคาขึ้นไปเราซื้อคืนในราคาที่สูงกว่าที่เราขายก็ขาดทุน
ขาดทุน อ่า
ก็เป็นขากลับข้างกันระหว่างเอ่อการที่ซื้อหุ้นปกติ
อ่า
ซึ่งเมืองไทยก็ทำได้เขาเรียก เอส บี แอล
อ่ายืมหุ้นมา
เออ
short
ใช่
ใช่ปะแต่ว่าในกรณีเนี้ยคือคนน่ะมองภาพใหญ่ว่าเอ้ยร้านเกมมันไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยก็เลยคือขาแช่งให้ลงอ่ะ
อืม ครับ
ซื้อขาลงแล้วอยากทำกำไรก็เนี่ยแหละ
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกับ GameStop
เออซึ่งส่วนใหญ่เป็นกองทุน
อืม
ใช่
เออแต่ประเด็นก็คือเกิดอะไรขึ้นน่ะก็ในเมื่อในเมื่อแบบภาพใหญ่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะแล้วคนก็
อืม
short เต็มเลยแต่ทำไมอ่ะแปดวันแปดเด้งเนี่ยมันมายังไงคะ
เพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งคือปีที่แล้วเนี่ยยิ่งโควิดมาเนี่ยทำให้หน้าร้านเนี่ยปิดแล้วมันก็น่าจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิม
อืม อ่า
ทีนี้เนี่ยกองทุน hedge fund เนี่ยก็เลยเข้าไป short position กับไอ้หุ้นตัวเนี้ย
อืม
ไว้เยอะมาก
อืม
ซึ่งมีเอ่อ Hedge fund รายหนึ่งเนี่ยชื่อว่า
อ่า ซีตรอนอืม
citron research
อืม
ได้เข้ามาทำการ short
อ่า
นอกจาก short แล้วเนี่ยได้ประกาศด้วยว่าเฮ้ยทำไมถึง short
อ่าห้าข้อใช่ไหม
ได้อธิบายออกมาเป็นห้า ข้อใช่
อืม
เขาก็อธิบายตั้งแต่เอ้ยหุ้นมันไม่ดีแล้ว
อ่า
อืม
มันอยู่ในขาลงมากๆเลย แถม free float ยังน้อยด้วย
อืม
แล้วคนแทง short เนี่ยเยอะมากๆซึ่งในอนาคตเนี่ยมันต้องลงแน่เลย
เออ เออ
แล้วไอ้ตอนนั้นน่ะที่เขาประกาศก็คือราคาหุ้นมันอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงมา
อ่า
ยี่สิบ เหรียญเนี่ยเร็วๆเนี้ยแหละ
เออ เออ เด้งหนึ่งนะ
อืม
ใช่
เออที่เขามองกันไว้นะ
อืม
แล้วเป็นยังไงล่ะ พูด เขา เขาอัพ YouTube ด้วยนะ คือเขาออกมาพูดเองใน
อืม
YouTube นะไอ
ใช่
ครับ
citron research เนี่ยลองไปฟังได้
โอ้มีแช่งด้วยว่าโดนเพิ่มทุนแน่เออถือถือไปเนี่ยเดี๋ยวคุณก็โดนเพิ่มทุนแล้วก็ต้อง
เออ แต่
dilute ลง dilute ก็คือจำนวนหุ้นเยอะขึ้นราคาต่อหุ้นจะน้อยลง
เออแต่ประเด็นก็คือว่า
อืม
พลังรายย่อยค่ะ ไม่เคยกลัวใคร
เออ
เกิดอะไรขึ้น
ใช่
เขาบอกว่าเขาโดนขู่ด้วย ใช่ป่ะ กรณีเนี้ย
มันมีรายย่อยอยู่ที่ไหน
ใช่คือ อยู่ใน Reddit Reddit นี่คล้ายๆกับเอ่อพันทิป
อ
ในบ้านเรา
บ้านเราอืม
ืม
มันจะเป็นบอร์ด มันจะมีการสร้างฟอรัมสร้างห้องต่างๆ
อ่า
แล้วก็มีคนเข้าไปแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
อ่า
ทีนี้เนี่ยไอ้ฟอรัมเนี้ยมันชื่อว่า Wall Street Bet
อ่า
ซึ่งก็คือมันจะเป็นฟอรัมเกี่ยวกับการพูดคุยถึงเรื่องหุ้นเนี่ยแหละ
เออ
อืมอืม
พอเขาเห็น Citron Research เนี่ยลงข่าวเกี่ยวกับ GameStop ปุ๊บ มันก็จะมีกลุ่มคนที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ย
อ่า เออ เออ
แล้วแบบเฮ้ยคุณมาประกาศอย่างนี้มันไม่ถูก
มาแช่งหุ้นเราได้ไงอ่ะ
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นแล้วก็เอามาคุยกัน
เออ
ทีนี้เนี่ยไอการคุยกันมันค่อนข้างรุนแรง
เออ
เพราะว่าเขาก็ได้
เออเออ
research เพิ่มเติมกันเต็มไปหมดเลยผมไปนั่งไล่ดูว่า
อืมอืม
เฮ้ยจริงๆ
ค่ะ
GameStop เนี่ยในช่วงปีที่แล้วอ่ะถึงแม้ว่าธุรกิจมันจะ sunset แล้วตกต่ำมากๆเลยเนี่ย แต่มันก็ยังมีพื้นที่ที่ทำให้มันสามารถสร้างกระแสเงินสด
เออ
รวมถึงพวกคอนโซล
อ่า
ที่ปีที่แล้วเปิดตัวอย่างหลายๆตัวเนี่ยอย่างไอตัว Play ห้าอย่างเงี้ย
เออเพห้า
อ่าอ่า
มันก็น่าจะทำให้ไอธุรกิจของเขาอ่ะ
เออ
ยังดำรงต่อไปได้
ยอดขายเครื่องเกมก็คงมีคนมาจองกับเอ่อร้านนี้บ้างแหละ
อืม คือเขาขายคอนโซลด้วย
อ่า
ใช่
ถูกไหม แล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็มี pivot ไปออนไลน์ด้วย ก็คือขายเกมทางออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
อืม อืมมี
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มีครับ
เพราะฉะนั้นก็คือมีคนกลุ่มนึงอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือคนที่อยู่ใน
อืม
Reddit เนี่ยแหละ
ใช่
บรรดารายย่อยแข็งแกร่งทั้งหลายบอกว่าไม่ ฉันไม่เชื่อเธอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออ
อืม
ไม่เชื่อในระดับที่ บอกว่าเฮ้ยเนี่ย ผู้จัดการกองทุนพวกเนี้ยผิดแล้วแหละ
อ่า
เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะเอาเงินของตัวเองอ่ะเข้าไปดันราคาหุ้นตัวนี้แทน
อือหือ
อืม แล้วมีการไปขู่ด้วยนะพวกกองทุนที่
เออ
short เหล่านี้ครอบครัวคุณระวังไว้เดี๋ยวจะโดนทำร้ายอ่า
อืม ซึ่งโหดมากนะ เขาก็เลยบอกว่า
อ่าแล้วมีแฮ็กด้วยแฮ็กเว็บไซต์แฮ็ก
เออแฮ็ก Twitter
เอ่อแฮ็กทวิตเตอร์โอ้โหเพราะว่าคนที่อยู่ในเว็บบอร์ดพวกเนี้ยถึงจะเป็นรายย่อยแต่เขามีความรู้ไง
แฮ็ก Twitter ไม่ยอมให้ออกมาโพสต์ อืม อ่า
เออเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆเล่นเกมอะไรต่างๆเขาเขารู้
อืมอืมอืม อ่า จน
อืม
รอบหลังเนี่ย อ่า ผู้จัดการกองทุนคนนี้ก็ออกมาบอกว่า เออ เลิกละ เราจะไม่ยุ่งละ
เลิกพอพอเพราะว่า
เออ
<laughs> ครอบครัวเรา
โดน โดนโดนข่มขู่ โดน โดนข่มขู่นะ แต่ว่าจะเอารวบรวมหลักฐานเนี่ยไปแจ้งตำรวจแทนนะ แต่ตอนนี้หุ้นมันสะท้อนแล้ว
อ่า
ก็คือพลังรายย่อย จริงๆต้องถามก่อนว่า ไอ้ตอนปริมาณ short มันเยอะ มันก็เยอะมากนะ ถูกป่ะคะ
อืม
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
สัดส่วนการ short นะ
ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะถ้า
อืม
เออ
เท่าที่เห็นข้อมูลอืม
เพราะฉะนั้นหุ้น หุ้น หุ้นที่เหลือในตลาดอะ ฝั่งรองอะ มันไม่ได้เยอะมากไง
น้อย
อืม
ถูกป่ะ เพราะ
มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการดันราคามันจะมันจะทำได้ง่าย
น้อยมากๆเพราะฉะนั้น เออ
อืม
ยิ่งกลุ่มคนตอนตอนนี้ใน Wall Street Bet อะมี เอ่อจำนวนสมาชิกอยู่ประมาณสามสี่
อืม สี่ล้าน
ล้านราย
อื
เออนี่โอ้โหสี่
เช็คเช็ควันก่อนคือ
ม
ห้องนี่คือห้องเว็บบอร์ดนะเนี่ยสี่ล้านเนี่ย
สองล้านนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
คึกคักกันเบอร์นี้
สี่ล้านนี่เยอะมากเลยนะ
เออก็เลยก็เลยเป็นผลว่าทำไมหุ้น
เออ
GameStop แปดวันที่ผ่านมาถึงจะเกือบเก้าเด้งแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือถ้าเทียบไป
มันอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ
ถ้าเทียบไปตอนตั้งแต่มกราจนถึงณวันนี้น่าจะเป็นเกือบยี่สิบเด้งแล้วนะครับ
อ่า โหใครแบบมีไปได้ได้ข่าวว่ามีคนแคปมาแคปพอร์ตมาโชว์กันเพียบเลย
อืม
ใช
แคปแคป่พอร์ตมาโชว์ในเว็บบอร์ด
อ่าใช่ไหม
เออเออเห็นมีเจ็ดแสนเหรียญใช่ไหม
เออ
เขาลงทุนไปเจ็ดแสนเหรียญลงทั้งในหุ้น GameStop แล้วก็
ก็คือประมาณยี่สิบล้าน
Call Option
ยี่สิบล้านบาทให้ทายตอนนี้เท่าไหร่
อ่า ก็ถ้าเก้าเด้งเก้าเด้ง
สาม คือเขาคงอาจจะซื้อ
อ๋อเพราะว่ามี
call option ด้วยมันจะ leverage เออ
call option ด้วยมันได้ leverage ด้วยใช่ป่ะ
จากยี่สิบล้านเป็นสามร้อยล้าน
นับไม่ถูกเลยอะ ภายในไม่ถึงเดือน
แปดวัน
ภายในแปดวัน
ใช่
อ๋อ
แต่แต่ก็ต้องกล้ามากนะที่เขาซื้อยี่สิบแต่โอเคอาจจะเงินเขาจะไม่ถึงยี่สิบเพียงแต่ว่าเขาซื้อพวกอ่า leverage คือมีเงินเท่านี้เราซื้อเยอะขึ้นมาอีก
อ่า อ่าฮะ
ทำให้ตอนเนี้ยโอ้โหเขาได้กำไรเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบล้านนะ
อื
แล้วแต่
ม
อืม
มันมีหลายคนใช่ไหมแคปมาอย่างนี้
โอ้เต็มเต็มเลยครับอีกอีกส่วนหนึ่งเลยมาจากเอ่อทวิตของ elon musk อีกคนหนึ่ง
อ่าเออเขาบอกว่าเกมอะไรนะ
อยู่อยู่ดีอยู่ดีเหมือนเขาเขาก็ไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยกับเรื่องนี้เลยอยู่ดีๆมีเมื่อวานเขาทวิตขึ้นมาว่า
แรนดอมมาเลย
GameStop แล้วก็แปะไอ้ forum เนี่ย
เออ
forum Reddit อันเนี้ยแปะลงไปใน Twitter ส่วนตัว
อ่า
หลังจากแปะไปปุ๊บไอ้ราคาก่อนตลาดเปิดของหุ้นตัวเนี้ยเด้งไปเท่าหนึ่งทันที
เออ หรืออีลอนเนี่ยแหละคือคนที่ดันราคาหุ้นตัวนี้
อ่ะ
คง
เป็นไปได้ปะ
ก็อาจอาจจะ
ไม่ใช่นะเขาเขารวยแบบจนไม่เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกแล้วอะ
ไม่ก็ ดีดเงินไปนิดเดียวไงเศษเงิน
อ่า
ก่อนหน้านี้มันมีหุ้นตัวอื่นที่ไม่ใช่
มากๆเลยอย่างเงี้ย
GameStop นะที่อีลอนอยู่ดีโพสต์อะไรไม่รู้
อืมที่เขาโพสต์ไอ้ทวีต
อ่าใช่
เขาชอบอันนี้จังเลยโอ้อยู่ดีหุ้นก็ขึ้นไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า นี่ถ้าอีลอนอยู่บ้านเรานี่จะโดนกลตตรวจสอบนะใช่ไหมว่าทำราคาหุ้นได้นะ
<laughs>
แต่เขาก็ไม่ได้เขาก็อาจจะไม่ได้ซื้อขายจริงซึ่งก็ก็ก็แค่พูดลอยๆนะเพียงแค่ว่าเขาเป็นคนคนอื่นไปว่าบ้าตามเขา
อืมอืมเขาแค่พูดถึง อืม เออเฮ้ยแต่ประเด็นนี้แบบ
อืม
อืม
มันดูคึกคักมากเลยเนาะสำหรับบรรดานักลงทุนรายย่อยในอเมริกานะคะแต่มันก็ดูเป็นกรณีศึกษาได้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเราเราน่าจะเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องนี้บ้าง
อืม อืมก็มันมี มีคนที่ บอกในเว็บบอร์ดเหมือนกันว่าอุตส่าห์เรียนอะไรนะ
เออเขาบอกว่าเนี่ยเรียน Finance มาห้าปีแสนห้าหมื่นดอลลาร์
อืม
ใช้อะไรไม่ได้เลย
Efficient Frontier นะ
เออเรียน Efficient Frontier เรียน Beta เรียน
ตลาดมีประสิทธิภาพ
โอ้ปวดใจ
คำนวณอะไรมาก็แล้วแต่แล้วเขาก็โพสต์กราฟ
มันโดนเออ
อ๋อ
หุ้นของ GameStop อะ
เออ
ที่อยู่ดีๆมันพีคขึ้นมาทันทีเลย แล้วเขาบอกว่าที่เรียนมาใช้อะไรไม่ได้เลย
อ่า
ซีน่าคิดว่าไงครับ
<laughs>
ซี เอฟ เอ Level สาม
ค่ะก็รู้สึก
ได้ ใช้ป่ะ
เออ <laughs> แหมอย่าไปพูดอย่างนั้นสิคนคนคิดทฤษฎีเดี๋ยวเขาเสียใจนะคะแต่ว่านี่มันเป็นเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งมัน drive ด้วยอารมณ์ไงถูกปะตลาด
อืม
อืม
หุ้นน่ะถ้าแบบมันมี
ครับ
emotional อ่ะมัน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 ไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุผลแล้วไงถูกปะแต่คือถ้าพูดถึงว่ามันจะขึ้นได้ไปต่อขนาดไหนอ่ะมันก็เห็นหลายเคสแล้วอ่ะถูกปะที่แบบ
อืม
คำว่าเขาเรียกอะไรอ่ะฟอง
สุดสุดท้ายมันก็ลงมาแหละเพียงแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันจะมีคนที่ทนไม่ได้เช่นตอนนี้คนที่ทนไม่ได้ก็คือกองทุนที่ short ไว้
เออ อืม อืม เออเขาบอกว่ากองทุนนี้เจ๊งเละเทะเลย
เขาเขาก็ต้องปิด ใช่เพราะว่ากองทุนมันต้อง mark ราคาทุกวัน mark ราคาแปลว่าต้องสิ้นวันเนี้ยเออทรัพย์สินเรามีเท่าไหร่แล้วก็ mark กับราคากับสิ่งที่เอ่อราคาตลาดปรากฏว่า
อ่า ค่ะ อืม
mark ราคาตอนนี้เป็นไงล่ะ
อืม
วันนี้ขาดทุนวันต่อไปขาดทุนเยอะกว่าเดิมวันต่อไปขาดทุนเยอะกว่าเดิมอีกพอ
อืมอืมอืม อืม
mark ปุ๊บอ้าวหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน
ใช่
ก็ ก็ติดลบอ่าก็ต้องล้มไปหรือต้องหาเพิ่มทุนมาเพิ่ม
อ่า เออ อืมอืม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็เกิดขึ้นกับกองทุนที่ไป short ไว้เยอะๆแบบโอ้โหลงแน่ๆก็ก็โดนเหมือนกัน
อืม เออ เนาะแต่ทีนี้มันไม่ใช่แค่มันไม่ได้มีแค่กรณีนี้ไงที่แบบโอเคมีคนบอกว่าจะ short นะคะแล้วก็มีแรงสวนคืนจากรายย่อยอย่างเงี้ยอย่างดูอย่างเทสลาดิมีคนออกมาประกาศว่าจะ
อืม อืม
short
อ๋อไมเคิลเบอร์รี่
อ๋อ
เออใช่ไหม
แต่แต่แต่เคสนี้ก็มีเหมือนกันไมเคิลเบอร์รี่ไปซื้อหุ้นตัวนี้นะ
เอาเหรอเอาสวน
อ่าใช่
GameStop เนี่ยปกติไมเคิลเบอร์รี่ขา
อ่า
short
ใช่ใช่
แต่คราวนี้เขาเห็นอะไรบางอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ว่ามีทรัพย์สินจริง
โอเค
ก็ก็ก็เลยไปซื้อ
อ่า
เออแล้วก็ได้กำไรเยอะเลยแต่ไม่กี่วันที่ผ่านมาไมเคิลเบอร์รี่ก็บอกงงเหมือนกัน
โอเค อืมอืมอืม
หุ้นตัวนี้บ้าไปแล้วเขาใช้เขาใช้คำว่า insane
อ่า
บ้าไปแล้ว <laughs> มันขึ้นขนาดนี้ได้ไงเออเพราะว่าตอนนี้
เออ
Market Cap เท่าไหร่ครับหกแสนล้านบาท
อืมอืม
ซึ่งในในตอนที่พีคๆเนี่ยเมื่อประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย
เออ
Market Cap เขาแค่แสนห้าหมื่นล้าน ในวันที่ยุคเกมรุ่งเรืองนะ
อืม ใช่
ทุกคนต้องซื้อแผ่นเกมอ่ะ
เออตอนนั้นเขายังกำไรอยู่หมื่นกว่าล้าน
อ่า
บาทใช่ไหมลงทุนแมนเคยเขียนไว้
อ่าแต่แต่ตอนเนี้ยหล่น ไม่เอ่อมันมันแย่กว่าเดิมแหละอืม
ตอนนี้เขาขาดทุน ขาดทุนไหม
ใช่ขาดทุน
GameStop ขาดทุน
เออแต่ Market Cap เยอะกว่าเดิมสี่เท่า
อืม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ไม่ใช่สี่แล้วนะ ตอนนี้น่าจะเจ็ดแสนล้านเกินไปอีก ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นไงต่อนะ
อืม
อ่ะในวันที่จริงๆแล้วตลาดเนี่ยหุ้นเขาลงกันทั้งตลาดนะใช่ไหม <laughs> แต่ GameStop มาจากไหนไม่รู้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็เมื่อวานผลประกอบการ Facebook
เออ
อ่า
Apple
บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Apple บวกประวัติการกำไรเยอะอ่าหุ้นลง
อืม อืม อ่าไม่สน
แต่แต่ GameStop ขึ้น
อ่า GameStop นะคะหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้นะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าราคาหุ้นมันก็เป็นอะไรที่เราต้องติดตามเนาะเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่เราลองเอามาคุยกันละกันว่าเออเราลองเราลองมอนิเตอร์มันต่อไปสิว่ามันจะจบลงยังไงเป็นสิ่งที่เราน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างละนะคะโอเค
อืม อืม เราเราน่าจะต้องดูดูว่าเรามีความเสี่ยงอะไรอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องดูว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอไม่อย่ามั่นใจว่ามันจะเกิด
อืมอืม อืม อืม อืม
อะไรที่มัน เราเราอาจจะไม่ได้วางแผนมา
ใช่
อย่างเช่นกองทุนตอนเนี้ย
เออ ถูกนะถ้าสมมติว่าไอ้คนเจ็ดเจ็ดสิบล้านอ่ะเอ้ยเท่าไหร่นะยี่สิบกว่าล้านอ่ะเจ็ดแสนเหรียญอ่ะเข้าไปซื้อใช่ไหมแล้ว
อืม ครับ
อ่า
ก็ ถ้ามันกลับกลับข้างอ่ะคือมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสามร้อยไงมันอาจจะศูนย์ไปเลยก็ได้ไงถูกปะนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนี่คืออีกหนึ่งความบันเทิงของตลาดหุ้นอเมริกาที่วันนี้เราเอามาฝากกันค่ะ
ศูนย์ <laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcasts Podbean และ Blockdit.